กอไก่ ข้อไข่ไม่เงาข้อขวดข้อเงา ข้อควายข้อมา ข้อคนตึงค้าง ข้อข้างข้างขวา ข้องูใจกล้าจอจานใช้ดีฮอชิงตีดังฮอช้างวิ่งหนีฮอโซ่กล้าทีฮอกระเชือคู่กัน จอหญิง
จอหญิง
ฮอหญิงโสภา อาชดาสวมพันธ์ ต่อไปตักขุนหันอาหารเข้ามาวาง พลังมันโทนหน้าขาวพลังโทนหน้า
ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า
ทอท่าเดินย่อง เน้นไม่มอง นอเด็กต้องยิ้มมน
ต่อเต่า
พระแต่หวังดง แล้วหงแบกขน ขออาหารอดทนขอคงคนนิยม หนูขวักไขว่ มันไม่แม่ครับผม มาตากลม
ผอผึ้ง
ขอพึ่งทำกัน พระฟ้าคนท่านพระฟ้าวังตั้งมันจะอาจจังเขาจะพอกลางไปมันมาคือคักจะยักเขี้ยวใหญ่เรือพายไปก็วิ่งใส่เราแหวนงงยาใช้ชลาเรียบเราคือสีด้วยดาวใช้เสือดาวขนองมาหีบพายผ้าเราอยู่อาผ้าประยองเอาอ่างนางงองลูกตาโต
เอ
ก็ได้หน่อย